น้องน้องเด้อจสด็จด้ตัวออกหิงงานรวมนี่เด้อคือออกหิงงานรวมบ้านหวานัวเมืองเมืองเชียงหอนแขวงเชสัญญาบุรีเด้อมาเป็นขบ,บวนบ้นานเฮาจำแดงเป็นซ้ำจุด เขาชวนเราไปขอดอกทัอฮะลุกยงลไปทางลุกยงไปทาง like shoot. À, right right? <on forwardpower> ờ, Cái <La f traded dai> จมูกสีก็ตาเลยเล้อะถ้ามื้อนี้แห่งงานมีุ่นน้อยเด้อมีแต่คนน้อยโอ้ในบ้านจัดเป็ดจได้โฮน้อจัดคนที่หาปล่อยนมนี่มาทางงาเส้นทาง

ลัวตัวมูกันเราเดินไปสายแดนเสียงหอนเทียนมืองค้อม